ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้หัวข้อแกรมมาก็คือเรื่อง indirect questions ถ้าแปลตรงตัวตามภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย indirect ก็คือแปลว่าอ้อมๆนะคะ ไม่ตรงอ้อมๆ ส่วน questions ก็คือคำถามนั่น indirect questions ก็คือการถามคำถามแบบอ้อมๆนั่นเอง ซึ่งเราใช้เพื่ออะไร เราใช้เพื่อในการถามให้มันดูสุภาพมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นครูก็เลยจะแปล indirect questions ว่าประโยคคำถามแบบสุภาพค่ะ ทีนี้ตัวอย่างที่จะให้ดูก็คือตัวอย่างที่เป็น direct question หน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะ เช่นเราจะพูดว่า where is the ABC Bank ในที่นี้เราถามตรงๆ เราก็จะเรียกว่า direct question หรือเป็นคำถามทั่วๆไปนั่นเอง แต่เมื่อเราต้องการแสดงคำถามให้มันดูสุภาพมากยิ่งขึ้น เราก็จะพูดว่า Do you know where the ABC Bank is นะคะ ก็คือรู้ไหมว่าพอจะรู้ไหมคะว่าธนาคาร ABC นี่อยู่ที่ไหนเหรอนะคะ ก็คือเป็นคำถามแบบอ้อมๆ หรือเป็นคำถามที่สุภาพนั่นเอง สุภาพมากกว่าคำถามแบบตรงๆนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ เช่นเราจะพูดว่า how long does it take to the bank มันใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะไปถึงแบงค์นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นคำถามแบบสุภาพนะคะเราก็จะพูดว่า Do you have any idea how long it takes to the bank คุณพอจะมีไอเดียบอกได้ไหมว่ามันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนหรือเวลานานแค่ไหนนะคะที่จะไปถึงแบงค์นะคะ จะสังเกตอะไรไหมคะ จะสังเกตว่าประโยค direct กับ indirect ต่างกันตรงไหนคะ ประโยค direct question ในลักษณะมันเหมือนเป็นคำถามซ้อนคำถามอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ นี่แหละคือโครงสร้างของ indirect question ทีนี้เราไปดูหลักการในการเปลี่ยนกันค่ะ ว่าเราจะเปลี่ยนจากประโยคคำถามตรงๆที่เป็น direct question เนี่ยให้เป็นคำถามแบบอ้อมๆ หรือแสดงความสุภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยที่เราเรียกว่า indirect questions เนี่ยมันมีหลักการอะไรบ้าง หลักการเปลี่ยนนะคะจะมี2ส่วนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าวลีคำถามสุภาพ ส่วนที่2ก็คือประโยคคำถามตรงๆที่เราจะเอามาใส่ในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้วลีคำถามสุภาพเนี่ยมีอะไรบ้าง มีเยอะแยะมากมายค่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ประมาณ 3-4 ตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือ do you know คุณพอจะรู้ไหม Do you have any idea คุณพอจะมีไอเดียไหม Could you tell me คุณบอกฉันหน่อยได้ไหม Would you mind telling me จะว่าอะไรไหมกรุณาบอกฉันหน่อยนะคะ ก็คือแล้วก็ต่อด้วยจุดๆๆในที่นี้ก็คือส่วนที่เป็นประโยคถามตรงข้างหลังนั่นเองนะคะ ทีนี้ส่วนที่เป็นประโยคถามตรงนะคะ ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนมันนะคะ จากคำถามตรงๆ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นประโยคบอกเล่านะซึ่งประโยคบอกเล่าก็คือเป็น subject บวก verb ถูกไหมคะทีนี้ประโยคคำถามตรงๆเนี่ยมันมี2ชนิด ก็คือประโยค WH question กับ yes no question นะคะ WH question ก็คือประโยคที่ขึ้นต้นด้วยพวก what when where why how อะไรพวกนี้นะคะ ส่วน WH question ก็ส่วน yes no question ก็จะเป็นประโยคที่ขึ้นต้นด้วยพวก verb ช่วยต่างๆ แล้วก็ลักษณะประโยค yes no ก็คือเป็นการถามเพื่อต้องการคำตอบแค่ yes หรือ no นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่นประโยคถามตรงๆ ถ้าเราจะพูดว่า where is the toilet นะคะ คือ ห้องน้ำอยู่ทางไหนอะไรเงี้ยนะคะ นี่คือถามตรง แต่ถ้าต้องการถามให้มันดูสุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เอาวลีสุภาพมาใช้ โดยที่วันนี้ที่นี้ครูขอใช้คำว่า could you tell me นะคะ ส่วนที่เป็นส่วนหลังนะคะ ก็คือคำถามที่เป็นคำถามตรงเนี่ยแปลงให้เป็นประโยคบอกเล่า ซึ่งในที่นี้ถ้าเป็น WH question นะคะ เราก็เอาไอ้ตัว WH question เนี่ยนะคะมาเป็นตัวเชื่อมเลย ในที่นี้ก็คือ where เราก็ใส่ where ลงมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากประโยคคำถามให้เป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นก็คือ subject บวก verb subject ในที่นี้ก็คือ the toilet นะคะ ส่วน verb ก็คือ is นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมใส่ประโยค question mark นะคะ เพราะว่ายังเป็นประโยคคำถามอยู่นะคะ หรือเราจะใช้คำว่า do you know แล้วแต่เราเลือกใช้ได้เลยค่ะนะคะส่วนข้างหลังก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ where the toilet is นะคะก็คือ คุณรู้ไหมว่าห้องน้ำอยู่ทางไหนคุณพอจะบอกได้ไหมคะว่าห้องน้ำอยู่ทางไหนนะคะนี่คือเป็นคำถามแบบสุภาพขึ้น ตัวอย่างถัดมาค่ะ What is your name นะคะ ก็คือส่วนแรกก็คือวลีสุภาพ ในที่นี้ครูขอใช้คำว่า Would you mind telling me นะคุณจะว่าอะไรไหม บอกฉันหน่อยนะคะ ก็คือบอกอะไร what ก็คือ WH question ก็คือใส่ WH question what ลงมาค่ะ แล้วก็ตามด้วย subject subject ในที่นี้ก็คือ your name นะคะ แล้วก็ verb ก็คือ is แล้วก็ตามด้วย เครื่องหมายคำถาม ก็คือ would you mind telling me what your name is ก็คือคุณพอจะบอกอะไรคุณจะว่าอะไรไหมพอที่จะบอกชื่อของคุณได้ไหมว่าคุณชื่ออะไรนะคะนี่คือ ความหมายประมาณนี้ ตัวอย่างถัดมาค่ะ Where can I find the bookshop ก็คือฉันจะหาร้านหนังสือได้ที่ไหนเนี่ยนะก็คือ เป็นคำถามตรงๆ พอคำถามอ้อมๆอ่ะแล้วก็เอาวลีเด็ดมาใช้ก็คือ could you tell me นะคะแล้วก็ตามด้วย ตัวเชื่อมก็คือ where นะคะแล้วก็ subject ในที่นี้ก็คือ I นะคะส่วน verb เราจะเห็นว่ามี verb ช่วยกับ can แล้วก็ verb หลักคือ find นะคะ verb ช่วย can มันต้องตามด้วย verb ช่องหนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องยกมาทั้งก้อนเลยค่ะ ก็คือ can find นะคะ แล้วก็ตามด้วยรายละเอียดที่เหลือก็คือ the bookshop แล้วก็ question mark นะคะงั้นประโยคทั้งหมดนี้เราก็จะได้ว่า Could you tell me where I can find the bookshop ก็คือคุณพอจะบอกฉันได้ไหมว่าทางไปที่จะไปร้านหนังสือเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ How long does it take to the airport? มันใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ที่จะไปถึง airport นะคะใช้สำนวนว่า Do you have any idea นะคะแล้วก็ตามด้วย how long ในที่นี้ก็คือถือว่าเป็น WH question เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลงมาเลยค่ะ how long นะคะ ตามด้วย subject subject ในที่นี้คือ it แล้ว verb ถัดมาเราจะเห็นว่ามี does ด้วยแล้วก็มี take ด้วยนะคะ does กับ take แต่เราไม่เอา does มาค่ะ เพราะ does ทำหน้าที่เป็นสร้างโครงสร้างประโยคคำถามสำหรับการถามตรง พอมาเป็นประโยคบอกเล่าแล้ว เราไม่จำเป็นแล้ว เราก็ไม่ต้องยกมา ส่วน take คือ verb หลัก ในที่นี้เราต้องเอาใส่ลงมา แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนให้มันเหมาะสมกับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้น take ในที่นี้ก็คือจะต้องเติม s นะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนที่เหลือค่ะ to the airport นะคะ ประธานเอกพจน์ verb ก็ต้องเติม s แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ย้ายลงมา verb ก็ไม่ต้องเติม s นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรูปอดีตนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นรูปอดีตด้วย แต่ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างที่เป็นรูปอดีตนะคะสำหรับในที่นี้เราก็คือเป็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราก็คือ takes เราเติม s นะคะงั้นทั้งหมดทั้งประโยคนี้เราก็จะได้ว่า Do you have any idea how long it takes to the airport? ก็คือคุณพอจะมีไอเดียไหมว่าจะไป airport เนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะมาถัดมาค่ะ Is she a new English teacher? ก็คือหล่อนเป็นครูสอนภาษาอังกฤษคนใหม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็คือเท่าไหร่คะ WH question ไหมคะ ไม่ใช่แล้วนะ ก็คือจะเป็น yes no question แล้ว เพราะฉะนั้น yes no question เราจะเปลี่ยนโครงสร้างประโยคให้เป็น indirect ยังไง ก็ยังเหมือนเดิมในส่วนแรกก็คือใช้วลีสุภาพมานะคะ ในที่นี้ครูใช้ do you know นะคะ ตามด้วยอะไร ทีนี้มันไม่มี WH มาเป็นตัวเชื่อมแล้วงั้นเราก็จะใช้คำว่า if หรือ whether ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มาเป็นตัวเชื่อมแทน แล้วก็ตามด้วยประโยคนะคะ ก็คือ she เป็น subject ของประโยค verb ในที่นี้ก็คือ is แล้วก็ต่อด้วยส่วนที่เหลือก็คือ a new English teacher แล้วก็เครื่องหมายคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งประโยคนี้เราก็จะได้ว่า Do you know if she is a new English teacher? หรือ Do you know whether she is a new English teacher? นะคะใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะ if หรือ whether นะคะ คุณพอจะรู้ไหมว่าเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษคนใหม่หรือเปล่านะคะ ถัดมาค่ะ Will you marry me? คุณจะแต่งงานกับฉันไหมนะคะวลีเด็ดมาค่ะ Can I ask you? ครูก็เปลี่ยนเป็นอันนี้มั่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลยคะ will เป็น verb อะไรคะ เป็น verb ช่วย ถูกไหมคะฉะนั้นในที่นี้ก็คือ yes no question เราก็ต้องใส่ if หรือ whether นะคะ ตามด้วยประโยคบอกเล่าก็คือ subject ในที่นี้ก็คือ you นะคะ ส่วน verb มี 2 ตัวก็คือ will กับ marry will เป็น modal verb ซึ่งจะต้องตามด้วย verb 1 เสมอนะคะ เพราะฉะนั้น will marry เราตัดทิ้งตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ เราต้องใส่มาทั้งหมดค่ะ will marry แล้วที่เหลือก็คือ me นะคะงั้นทั้งประโยคนี้ก็จะได้ว่า Can I ask you whether you will marry me นะคะขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมว่าคุณจะแต่งงานกับฉันไหมนะคะประโยคสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Did he go to school yesterday? เขาไปโรงเรียนไหมเมื่อวานนี้นะคะ สุภาพขึ้นก็คือเอาวลีเด็ดวลีสุภาพมาค่ะ Do you know แล้วก็ตามด้วยอันนี้ yes no question เหมือนเดิมค่ะ ใช้ if หรือ whether นะคะ ตามด้วยประโยคบอกเล่าก็คือ subject ก็คือ he นะคะ จะสังเกตว่าในประโยคคำถามนั้นมี verb 2 ตัวก็คือ did กับ go นะคะ did ทำหน้าที่เป็น verb ช่วยสร้างประโยคคำถามที่เป็นรูปอดีต เพราะฉะนั้นเราพอมาเป็นประโยคบอกเล่าแล้ว เราก็ไม่ใช้ละ did เราก็ตัดทิ้งไปนะคะ ส่วน go เป็น verb หลัก แต่ verb หลักเมื่อมาแปลงให้มันเป็นประโยคบอกเล่า แล้วเป็นประโยคบอกเล่าที่เป็นรูปอดีตก็คือ verb ช่อง 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้น go เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น went นะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนที่เหลือค่ะ to school yesterday นะเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือเราจะได้ว่า Do you know if he went to school yesterday? คุณพอจะรู้ไหมว่าเขาไปโรงเรียนเมื่อวานนี้หรือเปล่านะคะนะเพราะฉะนั้นส่วนสำคัญก็คือส่วนข้างหลังนั่นเองนะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็คือเราต้องโฟกัสเรื่องอะไรคะประธานเอกพจน์ verb เอกพจน์ไหมประธานพหูพจน์ verb พหูพจน์ไหมแล้วก็ในรูปโครงสร้างประโยคนั้นมันเป็นปัจจุบันหรืออดีตนะคะหรืออนาคตอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันตรงตามกับประโยคที่เป็นประโยคคำถามตรงด้วยค่ะก็คือใช้ tense รูปเดียวกันนะคะเอาละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของการเปลี่ยนจากประโยคคำถามตรง direct question ให้เป็น indirect question ซึ่งเป็นประโยคคำถามที่เราใช้เพื่อพูดให้ดูสุภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย